โอ้โห ดูวิวครับ ดูวิวซะก่อน
正前方这个方向，让你们更好的去看到它。在这呢，我先给大家讲第一个习俗，也是为了你们好。
ให้เดาน่าจะสร้างนะ ไม่ได้ธรรมชาติแบบปามุคคาเล่นะ รู้สึกตื่นเต้นกับการขึ้นกระเช้าที่สวิตหรือที่นิวซีแลนด์ที่ขึ้นไปสูงเหมือนกันเพื่อแมทเทอร์ฮอร์นอะไรเงี้ย ดูนี่มันจะเร็วตอนมัน take off
อย่าพูดเลย
ของใครอ่ะพูดเลย
ได้ไหม
โหแรปเตอร์สุดยอดอ่ะ
ให้ฉันได้หายใจ
มากับลูก อ๋อแป๊บเอ้ย ใครน่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ <coughs> เวลาที่ประเทศจีนนะครับ เมืองลี่เจียง ตี 5:18 นาทีนะครับ จะเห็นว่ายังมืดอยู่ยังไม่สว่าง วันนี้จะเป็นวันที่เราจะไป เที่ยวหุบเขาหิมะมังกรหยกนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ เดี๋ยวไปที่ไหนบ้างไหนพี่หญิงคอยบอกอีกทีหนึ่งนะฮะ โดยเราไม่ได้เดินทางไปเอง เราจ้างทัวร์นะครับ ท้องถิ่น one day trip นะครับ 400 หยวน 399 หยวนพอดีไป 400 หยวนนะครับ โอ้ เช้าๆนี่คือบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ทุกร้านที่เราเห็นเปิด ในทุกๆวันเนี่ยคึกคักยังไม่เปิดนะครับ ข้างหน้าเป็นพี่หญิง กับเหยียนนะฮะคนดูแลโรงแรมที่เราพัก
เขาพยายามอธิบายอยู่ว่า มันจะมีออกซิเจนน้อยนะ แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนนะ
ทัวร์ก็จะเตรียมออกซิเจนให้กระป๋อง
เสื้อ
แล้วมีเสื้อโค้ทกันฝนให้ ราคานี้รวมอาหาร
หนึ่งมื้อมั้ง
หนึ่งมื้อมั้งเช้าเงียบสงบก็สวยอีกแบบ สุดยอดไปเลย
ออกจากลี่เจียงปุ๊บก็จะพาไปกินข้าวก่อนเลยนะคะ
น่าจะเป็นร้านอาหารที่เขาพาเรามากินข้าวก่อนนะครับ ดูวิวด้านหลัง นี่ เย้ เป็นไงล่ะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้กัน10 นาทีนะครับ มื้อนี้จ่ายเองนะครับ15 หยวน เขาจะมีข้าวกลางวันให้เราหนึ่งมื้อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักของหลาย ๆ ทีมนะ เห็นมีรถตู้หลายคัน
เหมือนกำลังจะเข้าอุทยานแล้วอะแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจตั๋วตรวจทัวร์อะไรเงี้ย นี่จะเข้าแล้ว
ถึงที่หมายแรกแล้วที่นี่คือที่ไหนครับ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เรายังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราฟังไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรเราก็ไม่รู้เรื่อง ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเอาเสื้อกันมา นี่ เราก็ได้แต่เราก็ได้เหมือนกันแต่เราไม่ได้ใช้ของเขาครับ
เออเอาเสื้อมาเองดีกว่านะ
มีลักอินคอฟฟี่พี่หญิงด้วย
ใช่เหรอ
ไม่รู้ หรือฟัง brief อ๋อฟัง brief อยู่
先给各位讲个很直接，
เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องครับ
正前方这个方向，让你们更好的去看到它。在这呢，我先给大家讲第一个习俗，也是为了你们好，所以希望大家听清楚，以免给你后面。
ใจความไม่ได้นะครับ แต่ที่เราเห็นธงด้านบนเนี่ย ก็คือเนี่ยอันเนี้ยเขาจะซื้อไว้แล้วก็เอาขึ้นไปติด60 หยวนนะหนึ่งสีหนึ่งธงอ่ะ
อันละเหรอ แพงมากเลยนะ
ราคาแพงอยู่ แล้วก็จะเอามาติด ตามเนี้ยครับ เราไม่ได้ซื้อนะ เพราะเราไม่เข้าใจเรื่องวัฒนธรรมเขาเราก็เลยขอดู เราก็ไม่ซื้อก็เลยเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะมาติดกันบอกว่าผ้าแต่ละสีนี่ความหมายต่างกันนะครับ แต่ละคนเขาจะผูกกันไว้เนี่ย
เออ
นะครับ สีส้ม สีเขียว สีฟ้า สีแดงอะไรเงี้ยครับเนี่ย โหยากมากอ่ะ แย่ แย่ thank you เขาก็สแกน QR code ให้เรา แล้วก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็รอตรงนี้นะครับ
อ๋อเขามีชื่อเรา
อยู่บนรถบัสแล้วนะฮะ
อ้าวนั่นไงหัวหน้าทัวร์เราก็มานี่หว่า
คณะเราก็จะนั่งแถวหน้ากันเกือบหมดนะฮะ
ระหว่างทางไป Blue Moon Valley มันมีหมอกลงจางๆด้วยอ่ะสวยมากเลยอ่ะโชคดีมาก
เรากำลังลงไปที่ Blue Moon Lake นะครับเราให้เวลาเราตรงนี้ชั่วโมงครึ่งนะครับ
อืม
โอ้บรรยากาศโคตรจะดี ว้าวแล้วถึงแล้วครับ และที่นี่ก็คือ Blue Moon Lake แล้วป่ะครับพี่หญิง
ใช่ครับผ
ใช่ป่ะครับ ชัวร์ป่ะครับ
มบูมูลเล็กครับบูมูลเล็กวันเล่
สวยมากเลยนะ แล้วนี่ดูวิวด้านหลังก็คือเห็น Blue Moon Lake Valley นี่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นชั้นๆน่ะ
แล้วก็ มองไปดิ โอ้โหทิวเขาที่มี
วันนี้เรามามีหมอก
หมอกและเมฆสวยงามมากอ่ะนะครับ ห้องน้ำของสถานที่ท่องเที่ยวจะสะอาดเละเทะหรือว่าสดใสแค่ไหน นี่ห้องน้ำที่ Blue Moon Lake นะฮะ ว้าไปเข้ามาข้างใน โอ้โห ดูวิวครับ ดูวิวซะก่อน ที่ล้างมือ กับวิวที่แบบว่า พันล้านอ่ะ บอกเลย นี่คือวิวที่ฉี่อยู่นะ ตั้งกล้องวางไว้เนี่ย เห็นไหม โอ้โห สุดยอดปะล่ะจากตรงเมื่อกี้เนี่ยเราเดินมาอีกประมาณ10 นาทีนะครับ ก็เห็นตรงนี้แม่ สวยไหม น้ำลึกแล้วก็เขียวอ่ะ ถ้าให้เดาน่าจะสร้างนะ ไม่ได้ธรรมชาติแบบปามุคคาเล่นะแต่น้ำอะธรรมชาติ แต่ตัวเนี้ยตัวบ่อชั้นๆเนี่ยน่าจะสร้างกันมา ครับและนี่คือหนึ่งที่ที่แบบว่ามาเที่ยวลี่เจียงนะฮะ รวมไปถึงการเช่าทัวร์ one day trip ในราคา 399 หยวนเนี่ยต้องมานะครับ ราคาถูกมากนี่คือที่แรกที่เราแวะนะหลังจากที่แวะกินข้าวนะครับ ดูครับ ทั้งธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่คนจีนพี่จีนสร้างสรรค์มาสวยมาก คิดว่าสร้างแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันดู และนี่คือน้องจามรีนะครับ ที่เราเห็นเขากินกันด้วยนะโอ้โหตัวใหญ่มาก เหมือนวัวเหมือนควายเลยอ่ะน่ารักด้วยอ่ะคือสีสันเขาสวยอ่ะสีขาวอ่ะ พี่น้องครับคนเยอะสัตว์ให้ดูหน่อยครับเยอะโคตร
เดินลงไปแบงค์นั้นอีกไหม
แต่อากาศมันก็ดีนะน่าเดินเล่นมากเลยตอนนี้ก็ประมาณน่าจะสัก22องศาได้ไหม ประมาณนะ
过去了。
เอาน้องให้น้องไม้หน่อย
一个一个。哇，阿里贝可以吗？
เพื่อนๆครับนี่คือเนื้อจามรีนะครับ ย่างนะครับครับเจ้าของร้านสวยไหมครับน่ารักมากเลย
来嘛，
ผมเขาจะให้ชิมมาพี่หญิงมาชิมหน่อย
少一点可以尝的。
พี่คนสวยเขาจะให้เราชิมนะครับเดี๋ยวเราชิมให้ดูนะครับนี่นะครับดูครับเพื่อนๆกลิ่นหอมคล้ายๆ เนื้อกวางอ่ะ แล้วกู้ อร่อยไม่เหมือนเนื้อวัวเลยรสชาติดีมากนะครับแต่ว่ามันจะแบบมีเครื่องเทศเพราะว่าเนี่ยพวกเครื่องเทศและงาที่เขาโรย คล้ายๆเนื้อแดดเดียวบ้านเราอร่อยเยี่ยมขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับและมื้อกลางวันของเรานะครับที่อยู่ในแพ็กเกจทัวร์เนี่ยเราก็เจอสาวๆสองคนนี้ด้วยนะฮะนี่สวยไหมน่ารักไหมคนนี้ก็สวยนะฮะ
我们来这边最多的就是米线跟面。
อาหารก็พอทานได้ครับมันไม่ให้เนื้อไก่มันเหมือนเป็นคอไก่อ่ะก็แล้วก็ผักกับเต้าหู้ก็โอเคอ่ะ พออยู่ท้องนะแต่ถ้าเตรียมอะไรมากินให้ถูกปากไว้หน่อยก็จะดีนะครับก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยแมคโดนัลล์ KFC มีร้านกาแฟให้เราซื้อได้เพราะนั้นก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ ถ้าใครซื้อแก๊สกระป๋องมาก็ดีกว่าเพราะข้างล่างขาย15หยวนที่นี่60หยวนเราเตรียมมาเองจากข้างล่าง15หยวน
ตอนนั้นบอกว่า
แต่ว่าทัวร์ที่เราซื้อมามีแก๊สกระป๋องมาให้ด้วยคนละกระป๋อง นี่มีขนมมีแมสมีอะไรขายนะ นี่ ใช้ WeChat Pay Alipay ได้หมดนะ น้ำบนนี้ก็แพงหน่อยนะฮะ8หยวนอะไรเงี้ยก็รับได้มันอยู่บนที่สูง นี่คนเยอะมาก เขาต่อคิวกันขึ้น cable car นะครับ เชี่ย
ตู้ขายออกซิเจนกระป๋อง
แต่60หยวนไม่ไหวนะ
แพงไหมเนาะ
เอาละครับเราจะขึ้นกระเช้าแล้วครับไกด์บอกว่าให้เราเตรียมออกซิเจนไว้คนละกระป๋องแบบนี้เลยนะติดมือแบบนี้เลยนะเนี่ยทุกคนมีหมด
พี่นุก็มา take a photo one two
จากตรงนั้นยังอีกยังไม่ขึ้นกระเช้ายังให้นั่งรถบัสนะครับ ไม่รู้จะนั่งไปอีกถึงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มีถ่ายหนังไหมภูเขาเนี้ยมีถ่ายหนังไหม
มีเรื่องนี้ไง
ยังไงครับ
เรื่องนั้นแหละ
ขึ้น cable car กันห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะครับที่นี่ เห็นจุดนี้ไหม4,506 เมตรเนี่ยเป็นจุดที่ส่วนใหญ่คนจะไปถึงนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปได้อีกเนี่ย 4,680 สูงสุดคือ5596
5596ไม่มีใครขึ้นไปได้มันคือยอดสุด
น่าจะอันตรายละเนาะ
มันเดินไม่ได้
นี่เรา cable car นะครับ ไม่รู้สึกตื่นเต้นกับการขึ้นกระเช้าที่สวิตหรือที่นิวซีแลนด์ที่ขึ้นไปสูงกันเพื่อแมทเทอร์ฮอร์นอะไรเงี้ย
มันอุปทานมากกว่า
เพราะ
ทุกคนเขาตื่นเต้น
ที่นี่เขาให้ใส่ออกซิเจน
แล้วเขาก็แบบเฮ้ยระวังนะระวังนะอะไรเงี้ยมันแบบอุปทานเดี๋ยวเราดู
ไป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 
给我坐这边可以吗？我恐高。
一
样的，
对，一样的。
เดี๋ยวเจ้าว่าครับ
我
เข้าเต็มเต็มอ่ะ7 คนอ่ะเจ็ดเคอ่ะดูนี่มันจะเร็วตอนมัน take off
估计都是第一排。
小的，但是
ว้า
โอ้โห
สูงมาก
สูงเวอร์
那边是看山下的。
โคตรน่ากลัวบอกเลย
你拍吧，发群里就行。
โอ้โห
แก๊งสาวๆนะครับนี่พี่คนนี้น่าจะกลัวนะครับ
มันสูงมันสูง แล้วมันชัน ที่มันน่ากลัวคือมันชัน
สูดออกซิเจน
拍到了，我就一直闭着眼睛，我还是别张开，别好奇，
张开了才好看。
外面是什么也不关我
มันชันมันชันเนี่ยคือภูเขามันชัน
彩虹哎。
อย่างที่สวิตอ่ะ
外面有
มันแบบมันลาดแล้วค่อยๆขึ้นใช่ไหมแต่เนี้ยมันชันอ่ะ
有
เหมือนความสูงมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนร่างกายอาจจะปรับไม่ทัน
โอเค
เขาก็เลยแบบบอกเรื่องออกซิเจนไว้
แต่พี่นุ้กับพี่หญิงยังไม่รู้สึกตอนเนี้ย
เออยังไม่รู้สึก
แต่ตอนนี้เสียวเพราะว่านั่งชิดเบียดประตูนี่เลย
ตอนขึ้นกระเช้าเช้ามันจะไม่หยุดมันจะหมุนเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะต้องแบบเบียดกันขึ้นอ่ะ คนจัดเขาจะไม่จัดเป็นกรุ๊ปให้อ่ะทุกคนก็แบบเบียดกันขึ้นเองอะไรเงี้ยจัดกรุ๊ปของใครของมันอ่ะ
反正我一眼都不看就好了。
กระเช้ามันอันกระจิตเดียวเองจากที่เห็นนะ
เอาเขาออกกันได้15คนมั้ง
กระเช้าเนี่ยนะ15คนยืนได้
เราว่านะน่าจะ
哇，鸡皮
จุดรอยต่อกระเช้า
疙瘩都起了。
เนี่ยเสียวจุดรอยต่อ
Take a photo. One, two.
จริงการที่เสีย 450 หยวนแล้ว
我这样好像给我
แล้วก็ได้เพื่อนได้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะฮะที่มาด้วยกันได้คุยเล่นกันอย่างเงี้ยมั่วบ้างไม่มั่วบ้างก็สนุกดี
มีเพื่อนร่วมกรุ๊ปอ่ะนะเฮ้ยตรงนี้
ตกคนละประมาณ
太紧张了，可能。
2,000เนาะ450 หยวน 2,000 นิดๆแล้วที่เห็นนี่คือหมอกกับเมฆนะเนี่ย รอบๆข้างเราขาวๆ
อีแก้บู
เฮ้ยทำไมถ่ายกันสองคนอ่ะเฮ้ย
这是第三次吗？
โหสองคนนี้
对。
เอาแล้วจะได้คู่งานนี้แหละมากาก
สูงมากแล้วก็
และนี่เราก็น่าจะถึง
坐这边的人都是接着镜头拍照。
ชันด้วย ระวังนะเพราะเราต้องลงไม่รู้ต้องรีบลงหรือเปล่า
哦，我觉得好厉害呀！
โอ้
坐的这么高。
赶紧下，赶紧下！
มาลง จากกระเช้านะครับเราก็เดินมา
เย้
โอ้ยน้ำวนนั้นมา เราจะขึ้นไปถึงนั่นเลยเหรอ
สถานีก็มีของกินนะมีน้ำด้วยเมื่อกี้เห็นแล้ว
ออกซิเจนก็ถ้าขาดจริงๆก็มาซื้อที่นี่60หยวนแพงไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่ สถานีโอเคเลยห้องน้ำด้วย
สวยไหมห้องน้ำออกมาปุ๊บสวยที่สุดในโลกแล้วอะตั้งแต่เราเที่ยวมานะ
เราฉี่เหนือเมฆครับ
ชีเดอเมฆนะครับ ที่ข้างล่างที่เป็นลำธารเมื่อกี้ที่เราดูเขียวๆฟ้าๆก็คือเยี่ยวของเราทั้งนั้นแหละครับ
ว้าย ตรงนี้คือ 4,506 เมตร
อากาศเย็นสบาย หิมะที่เห็นมันเป็นหิมะที่ตกค้างเนาะ มาตลอดปีเพราะอุณหภูมิมันอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ทำให้มันละลายแล้วล่ะ เรากำลังเดินไปช้าๆนะครับ ขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดแล้วเธอก็มากับใครคนใหม
ฉันยัง ฉันมาทำอะไรที่นี่
่ สวยสัตว์
ภูเขาเหรอ
มึงอ่ะเอ้ยมึงไม่ได้พี่หญิงอะสิครับ
มี
ให้ร้องเพลงหนึ่งเพลง
อย่าพูดเลย
ของใครอย่าพูดเลย
ได้ไหม
โอ้แรปเตอร์สุดยอดอ่ะ
ให้ฉันได้หายใจ
โอ้ย มันก็มีความรู้สึกว่ามันหายใจแบบ ได้ช้าๆนิดนึงโอเค เดี๋ยวลองดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไหม
等到那个喇叭那再。
สดชื่นยังถ้ากดมันจะมีเสียงงี้ เอ๊ะเงี้ย เอ้ยมันสดชื่นจริงนะมันรู้สึกว่าหายอึดอัดเหมือนเมื่อวานที่เราลองอ่ะ
เออ เออนี่มากับลูกเหรอ
ไปต่อ
มากับลูก
มากับลูกอ๋อแป๊บเอ้ยใช่นะ ของข้างทางจะได้ยินเหมือนห้อง ICU ตลอดเวลา คือเหมือนมีเสียง
สูด อัดกันเหรอ
ตลอดเวลาดู
เราก็จะเจอผู้แบบท้อแท้กันระยะทางไปเรื่อยๆแต่มันช่วยได้นะ
ช่วยได้จริง
ถามจริงๆว่าเดินไหวไหมโดยที่ไม่มีได้เดินได้แต่อาจจะอึดอัด
ไหวครับ ต้องพักบ่อย
นิดนึง
อย่างคนนี้เป็นต้นต้องพักตลอดเวลา สาธิตให้ดูห้อง ICU
ทำเป็นบอกว่าคนอื่นจริงๆกับตัวเอง
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ICU อ่ะเดินขึ้นไปหน่อยจะถึงที่ 4,680 เมตร จากที่เมื่อกี้ 4,604 เมตรมั้ง
4,506
อ๋อ4506 หรือ 4504 ประมาณนั้นมนุษย์นี่ก็ช่างสร้างเนาะ
ไม่ช่างเดินมาเนาะ
มึงนี่แหละ มึงสองคนนี่แหละ ไอ้นุหญิง Channel เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ไหวเราก็จอดพักก่อน แต่เห็นไหมมีจอดพักกันเป็นระยะระยะก็หมดนะครับ อย่าฝืนอย่าฝืนมันอันตราย อากาศมันชิลอยู่แล้ว
เขา
ค่อยๆไป
มีออกซิเจนหรือเปล่า
พี่หญิงชอบเป็นห่วงคนอ่ะ
就是你们韩
จะไปถามคนนี้ว่าไหวไหม
过拉来什么的，把那将那个衣架给我们，要64块钱。
ด้วยความเป็นห่วงนะครับ โอ้โห แม่พระของผม เขาบอกโอเคไหม
เขาบอกโอเคจะขายออกซิเจน
แต่เขาบอกโอเคอย่างนี้นะ โอเค
เออไปเถอะ
มึงไปเถอะไปเถอะ
กูพักหายใจเฉยๆ
อย่าให้กูพูดเลย ทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอะไรอ่ะ
มึงไม่ทำบันไดเลื่อนเฮ้ยกูเดินทำไม กระเช้ามึงก็ทำแล้วบันไดเลื่อนแค่นี้เอง อ่ะใกล้ความจริงแล้ว 4,591 เมตร มีของขายด้วยนะจ๊ะ มาตรงเนี้ย รู้สึกว่า
รู้สึก แน่นขึ้นเยอะ
โหดกว่า แมทเทอร์ฮอร์แล้วนะ
แน่นขึ้นเยอะแน่นหน้าอก
สูงกว่ากินเดอะวอลล์ด้วยนะที่เราขึ้นกระเช้าไปนะ อันนี้ยังเล่นเครื่องเล่นสนุกสนานได้
จุงฟราวเท่าไหร่จุงฟราว 4,000 นิดๆ
ฐานสุดท้ายแล้วเราจะถึงจุดที่สูงที่สุดเท่าที่มนุษย์อย่างเราจะขึ้นมาได้ณที่นี่นะครับ
ไปต่อหรือพอก่อน
หุบเขาหิมะมังกรหยกดูด้านหลังในหิมะเยอะเลยนะ
เดือนมิถุนา
ช่วงที่แบบหิมะลงหนักๆเดือนธันวามกรากุมภาไม่รู้เป็นยังไงนะตรงนี้ คงสวยมากแต่ก็คงลำบากมากอ่ะ
ทรมานแน่เลยอ่ะ
คือบันไดขั้นนั้นเนี่ยไม่มีที่ให้พักเลยโคตรโหด และขั้นนี้คือขั้นที่ ยาวที่สุดที่เราจะขึ้นไปนะครับ
นี่คือปราการด่านสุดท้าย
ไม่มีจุดพักด้วยนะ จีนก็มียากุซ่าหรือมาเฟียหรือว่าเจ้าแม่เจ้าพ่อของเขาเหมือนกันนะครับโหดด้วยเขาบอก
รู้จริง
ดาวล้วน
หนังเยอะคือว่ามีออกซิเจนออกมาหรือเปล่า
ๆนี่ ขั้นนี้โหดจัดถึงแล้วโว้ยคนเป็นล้าน คนเป็นล้านจริงๆและนี่คือความสำเร็จของเราสองคนครับเกือบเป็นลมนะครับดีนะมีออกซิเจนกระป๋องถึงแล้วครับ นี่คือ jadedragon นะครับภูเขาหิมะมังกรหยกที่ใครๆก็เรียกและกล่าวขานถึงนะครับช่อง Nuying Young มาถึงแล้ว เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูครับ ยังไม่จบอีก มันยังมีอะไรให้เราทำอีกนี่สำหรับใครที่ขึ้นมาวันนี้นะครับเรามีเหรียญที่ระลึก70หยวนนี่แล้วเขาสลักชื่อให้เราแล้วเป็นเลเซอร์ นี่สลักมือนะเป็นลายมือเขาเลยนะว้าว Golden Award Jadedragon Golden สุดยอดเลยครับผู้พิชิตเหรียญทอง แห่ง
ถ่ายรูป
jadedragon เย้ เดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งสุดยอดครับเราเสียตังค์เพื่อได้มานะฮะไม่ได้เป็นความสามารถอะไรเลย
ไปซื้อในตลาดก็ได้นะ
มองกันใหญ่เลยครับงงเด้งงเด้นี่ไหนดูชื่อหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อย และแล้ว Nuying Young Channel ก็มาถึงที่หมายสุดท้ายปลายทางของเราให้ jadedragon อยากเฟี้ยวก็70หยวนนะครับ350 บาทเอ้ยแต่สวยสวยสวยเขาทำจากทองจริงๆ อันเนี้ยแกะมานี่ก็กินได้เลยเป็นช็อกโกแลต จากการด้วยมุมจบตอนลงเราจะต้องลงไปตรงที่ขึ้นกระเช้าตรงนู้นนะครับ เพื่อนๆครับและนี่ครับเราอยู่กันที่ลานแสดงโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะซึ่งเป็นจุดที่เราขึ้นรถบัส เราได้ซื้อโชว์นะฮะพร้อมกับแพ็กเกจนี้มาด้วยโชว์นี้ยิ่งใหญ่มากๆอลังการสุดๆดูวิวครับดูวิว หมวกนี่ฟรีเหรอหมวกนี่ฟรีเหรอเขาแจก
ฟรี ฟรี
งงดิงงดิงงดิ งงไปดิงงไปดิ งงไปเลยครับงงไปเลยครับ จะว่าอินเดียแดงก็ไม่ใช่นะแต่คล้ายๆนิดๆนะ
ทิเบตแหละ
เป็นฝั่งทิเบตอ่ะ
อลังการมากอ่ะ
ดูนะดูนะ
พอดูโชว์จบนะคะ เราก็ขึ้นรถตู้กลับมาเมืองเก่าที่เดิมตรงที่จุดขึ้นรถนะคะ แล้วก็มาแวะหาอะไรกินก่อน อันไหน
นี่ไงใช่แอปไหม
ไม่
菜要不要辣椒？
อ๋ออีเตียนเตียน เดี๋ยวถามยาวสิถามสั้นๆสิ
นี่ฮะ เรามากินข้าวมื้อเย็นครับกล้าสั่งยากแต่สนุกแบบนี้ครับเพราะเขาไม่รำคาญเราชอบตรงนี้นะน่ารักมาก
ผักไหมผักอะ แต่เขาน่ารักนะเขาแบบเขาพูดไม่ได้แต่เขาสู้อ่ะ
ใช่นี่ มื้อนี้พี่หญิงบอกว่าอยากให้พี่นกชิมแบบจีนๆเลย นะครับ
ไม่ยศ
นี่ดูเมนูครับเมนู จานแรกมาแล้วครับอันนี้คือหมูใช่ไหมครับหมูที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับพี่หญิง
จูโร่
จูโร่นะครับสำหรับเพื่อนๆ
จูโร่จูโร่
ถ้าคนไม่กินเนื้อก็บอกจูโร่ไก่นี่ว่าอะไร
จีโร่
ชิคเก้น
จีโร่
เนื้อวัวเนื้อวัว
อย่าเหนียวโร่
เหนียวโร่
เนื้อวัวจะเหนียวจำไว้ว่ามันเหนียวเหนียวโร่
อ๋อ วัวบนเขา จามรีโร่
Mountain โร่
อย่างที่สองมาแล้วผัดเห็ดผัดเห็ดหอมมากเลยอ่ะมันหอมแบบน้ำมันจีนๆอ่ะอันนี้น่าจะรวมเห็ดนะครับมีหลายอย่าง กินก่อนกินก่อน เมนูอร่อยเมนูนี้ดีเทือนนี้ ทีนี้ครับ ราคาสูงหน่อยเห็ดที่นี่น่าจะแพง58 หยวน เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่ง อันนี้พริกป่าวะโอ้ยเกือบแล้วเอ๊ะหรือว่าพ
นี่อร่อยพริกหวานพริกหวานอร่อย
ริกหวานเหรอ
มันจะซ่าซ่ามันไม่เผ็ด
ลองดู
เม็ดกระเด็นมานี่เลย
คล้ายๆพริกหยวก สรุปร้านนี้อร่อยนะครับผ่านสำหรับพี่นุ้นะแต่ว่า กินสองคนมันจะไม่อร่อยถ้ามีเพื่อนๆมาด้วยมันสนุกมาก แต่ดูอาหารจีนนะครับสังเกตน้ำมันลืมเลย เป็นรับความอร่อย แต่ไม่รู้ใช้น้ำมันอะไรทุกจานจะเป็นน้ำมันท่วมๆเลยนะ เรียบร้อยครับจ่ายตังค์ครับมื้อนี้เท่าไหร่ฮะ3 จาน
162
800 กว่าบาทโอเค จำ จริงๆมันมีถูกกว่านี้นะถ้าอยากกินถูกกว่านี้ก็ได้ถูกไหม
ใช่
แต่เราเลือกที่จะลองเข้าร้านนี้หน่อยเย็นๆสบายๆ
20 30 อะไรเงี้ยมื้อหนึ่ง20 30หยวนก็มีเยอะแยะ
วันนี้พี่หญิงพามาเดินเล่นนะครับรอบนอกของโอทาวก็จะเป็นแบบ
รอบนอกเลย
ร้านค้าชาวบ้านดูความสดใส คึกคักนี่
เชี่ย
下次来啊。
ดูร้านอาหารนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้ร้านนี้คนเยอะว่ะ
คนเนี่ยคือพนักงาน <laughs>
กระจายกันนั่งคนละโต๊ะน่าทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ ก็ราคาประมาณที่เมื่อกี้พี่โนพี่หญิงกินไปไม่แพงไม่ถูก
จานละประมาณ30 ถึง 50 60อย่างเงี้ยเนาะ เช่ารถขับไหม
ทำยังไป
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ในทางม้าลาย
ไม่มีรถไฟเหรอ
ตามคุณลุงคุณลุงกับกูก็ตามมึงแหละ ไม่จบคลิปสักทีคืนนี้ เดินมาเจอซุปเปอร์ก็อยากถ่ายให้เพื่อนดูซุปเปอร์ที่จีนเป็นยังไงตั้งแต่มาถึง5 วันเนี่ยเข้าแต่มันเป็นชาวห่วยอะซุปเปอร์แบบนี้ไม่ค่อยเห็นมีขนมเพียบเรามาดูขนม นี่สตาร์บัคกาแฟใครชอบใช่ไหม ตู้น่ารักมากเลย โอ้ยเขาไปทางนั้นคืออะไรวะห้องพักแน่เลย อันนี้โรงแรมเหรอ โอ้ โอ้สวยมากโอ้ย cool
คือใครอยากมาพักตรงนี้ก็โอเคเลยนะ
แจ่ม ไอติม เดี๋ยวจะลองไอติม นี่ไอติมทุเรียนก็น่ากินอ่ะ ซื้อไอติมมาอีกแล้ว
น่ารักเป็นฟูฟู
กลิ่นหอมเหมือนทุเรียนเลย
หอมเลยหอมเลยทุเรียน
ให้พี่หญิงกินดีกว่า
เฮ้ย
ยังไม่เข้าลิ้นเลย
ไม่ให้รสสัมผัส
โคตรโอเวอร์ครับผู้ชมมันโคตรโอเวอร์
มันเป็นโมจิ ไม่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบน้ำแข็งร่วนๆแล้วเป็นเนื้อไอศครีมอะไรแต่นี่มันเป็นแป้งโมจิเคลือบโย
อ๋อ โอเค อร่อยไหมเอาจริงๆเอาจริงๆ
อร่อย เอาจริงๆเอาจริงอร่อยอร่อยคนชอบทุเรียนชอบ
โอเค อร่อยกว่าทุเรียนเผาไหม
อร่อยกว่าทุเรียนเผาไม่ไหวกินสดเถอะ
โอเค turn left turn left เลี้ยวซ้ายไปละบ๊ายบาย เล่นดนตรีข้างบนเยอะมากที่นี่
อยู่3 คืนไม่เบื่อเลยนะ ไม่เบื่อเลย
กลับมาที่โอทาวอีกแล้วจะเข้าห้องนอนแล้ว
<laughs>
จะตัดคลิปไม่ได้ตัดเว้ย
มึง